ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปในเมื่อท่านสมาทานประกรรฐานสมาทานสินแล้วโปรดสดับปฏิเวทาของท่านผู้เท่าต่อไปเมื่อคืนที่แล้วได้พูดว่าท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจา้าด้วยอำนาจขอพิญญาสมาบัติ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระสุรมสวัสดิ์ได้ทรงแนะนำในการทำน้ำมนต์วันนี้ก็อยาขอพูดถึงประโยชน์ของน้ำมนต์สักนิดหนึ่งแต่ความจริงมันจะไม่เนื่องในการปฏิบัติธรรในการเจริญพระกรรมฐานแต่ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีแต่หากว่าทำได้น้ำมนต์ขนาดนั้นมีประโยชน์มากมาย บางรายนับว่าหลายรายรักษาโรคจากโรงพยาบาลไม่หายเพียงแค่กินนมมนเข้าไเปครั้งสองครั้งก็หายบางคนก้างติดคอมาเกือบจะตายกินเข้าไเปครั้งเดียวก็หายเย็บร่างกายทั้งหมดอน,นิฐานกินครั้งเดียวก็หายแล้วก็ได้โปรดอย่าลืมว่าถ้าคนจะตาย คนทําน้ำมนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกันถ้าจะตายเวลานว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สําหรับบคุคคลผู้มีกรรมใหญ่แต่ว่ากรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้า,าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท้นหลายจะนําไปใช้มองดูในบันทึกของท่านแล้วไม่เห็นท่านหวงใคร ท่านมาได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขิทธิ์ก็ขวัรดา่านพุทธบริษัททำจิตให้เสมอกับท่านมีเมตตาเป็นสำคัญถือแบบแผนนั่นเป็นสำคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผลต่อแต่นี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฏิปทาเดิมว่าในระยะหลังนี้ ท่านได้รับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระจินาสีให้เจริญอริยสัจเป็นปกติเห็นทุกข์กระหาทางให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์คือทำลายตัณหาได้แก่ความอยากอยากมีอยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลายนี่มันเป็นรมฝืน ให้คิดด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้มนมาได้แล้วมันไม่มีการทรงตัวในที่สุดมันก็สายหลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่านิจังทุกขังอนัตตาและบริการต่อมาสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแนะนำว่าต้องทรงพรมมิหารสี่ตลอดเวลาทั้งอริยสัจทั้งพรมมิหารสี่และก็ให้มีอสุภกระบฐานเป็นปกติ แล้วให้มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติทรงบารมีสิบเป็นปกติรวมความว่าตั้งห้าอย่างนี่ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่องอย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจำให้จิตมันทรงตัวเห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมดเราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มัน ถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎของธรรมดามันก็หมดเรื่องอารมณ์ของบุคคลเราที่มีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็อาศัยเมตตาความรักซึ่งนะละก,กันกุณาสงสารเกื้อกูลซึ่งนะละก,กันไม่ช้าเม่ติษยาซึ่งนะละก,กันแห่งคันถ้าใครได้ดีพรอยินดีด้วย มีอารมณ์วางเฉยเมื่อการต่างๆมันเกิดขึ้นซึ่งเราแก้ไขไม่ได้ทำใจไม่ให้หวันไหวตัวกดของกรรมและก็สุปสัญญาที่กล่าวมาันั้นเป็นพมิหานศ่าสุปสัญญยาคือสุปรกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคุณสัตว์ว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมดูตามความเป็นจริงจะไปฝืนมันโดยมากมันจะมองแต่ข้างนอก หนังแท้ๆยังไม่เคยอยากจะมองมองเครื่องแต่งกายบ้างดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกปรกไม่มองมองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อในแล้วต่อมาก็มรณานุสติกรรมาฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่เราตายถ้าอยากส่งความใดดีได้ก็ต้องมีบารมีสิบ ประการครบทวนในาการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าต้องทรงเป็นปกติอย่าคลายเคลื่อนจากจิตไม่ได้ถ้าจิตเคลื่อนจากการห้าประการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่แย่พึงได้ที่ต้องการไม่ไม,ไม,ไม่สมความปรารถนานี่เป็นอันว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามวิสองในวิชาสามก็ดีห้าในอภิญญาหกคนดีที่เรียกกันว่าเป็นฌา,านโลกีและานโลกีเรียกว่าอภินญญาโลกีเขามีอภิญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ไปสแสดงฤทธิ์สแสดงเอเดตโอชาบันตามที่เราคิดว่าถ้าทําได้คุณจะเป็นอย่างนั้นคุณจะเป็นอย่างนี้ วิชาสองในวิชาสามห้าในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบัติเพื่อมรักผลไม่ใช่จะมาสร้างความทานงตนว่าเป็นผู้วิเศษถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นเปรตไปมาน,นั้นแค่ความดีก็จะสลายตัวไปต่อมาก็มาคุยถึงไม่ใชคุยนะอ่านถึงการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมที่ตอนนี้ผมจะลุยแน่ถ้าลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่อมไปตัดขางข้นท่านเข้าก็ผิดไปซะอีกตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่านว่าอย่างไงก็ว่าไปตามหนังสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขออยุกขยิกเกเลือกเกินเพราะตามที่ท่านเขียนมันบอกว่าบางทีท่านเขียนกลางคืนเวลาที่ทําเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บันทึก ทางทั้งมืดๆอย่างนั้นอ่ะมันรอจุดไฟไม่ได้เดี๋ยวมันลืมแล้วก็บันทึกไม่ย่อๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปก็เกรงว่าจะผิดเหมือนกันไม่ย่อมาก็ย่อกันไปต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพระยากรตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าพระยากรแล้วท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างอะไร จ้านี่แกเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดการนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอกอันนี้อ่านไม่ชัดนะจะทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะเพียงได้หรือไม่ท้อ,อนี้ก็แล้วกันไอ้จัดการนี้มันไม่เขาทำไมเขาทาตามันทึกเป็นกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่าอย่างช้าที่สุดอีกสิบปีเสร็จ,เ,รจเล็กน้อย เธอจะได้มาแล้วก็ทรงอบรหัสรูปหลังแล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประสูดาบันเมื่อไหร่ก็ทรงมีเอกณรว่านี่เธอได้ประสูดาบันมาตั้งแต่กลางบรรษาที่แล้วมาแล้วนะไม่วยย่ายังไง ต้องไม่แยกก่อนว่ากลางบรรษาน่าจะได้ประสูดาอ๋อว่ากลางบรรษานี้เนี่ยมันน่าจะได้ประสูดาบรรไม่ใช่เป็นสาปีนี้นะอายของท่านไม่ก็ชัดแหมตัวมันก็ใส่เดือนท่านก็กล่าวว่าเลิกเวลาเลิก รากฏว่าสิบนาฬิกาคนดีอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัติตั้งแต่เวลาเท่าไรแปดนาฬิกานั้นรอเช้านี่รอตอนเชา้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะเออวิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทั้งหลายทํากันแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จาจาไว้บ้างนะลองลอง,ลอ,งลอกแบบลอกแผนเอาไปไปเพื่อปฏบิบัติอยู่บ้างเพื่อจะมีประโยชน์ นี่ถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนแปดวันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรมไม่บอกเวลาในเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรรทมนอนแต่แขงขวาแล้วก็ทรงสอนว่า เมื่อทำเมื่อทำฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิปัสนาตัดสกายทิฏฐิยี่สิบจะได้ประสูาบันสกายทิฏฐิยี่สิบแน่มันแยกแยกออกมาทั้งยี่สิบอย่างแต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆที่เราจะทำกันง่ายๆเห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของพระสูาบันปัญญาอย่างเบา ให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะง่ายๆดิเวลาตั้งยี่สิบแล้วก็อีกสามคืนมันก็ไม่มมจบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี้มันจะต้องแกร่ร่างกายนี่มันจะต้องตายถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกเราก็ลำบากไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ลำบากไม่มีประโยชน์ นี่ฟังต่อไปถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่16กรกฎาคม2.506วันนี้พบท่านพระมหากัจยนะคือพบในฌานนะก่อนพบได้พบพระการา <c oughs> พระการท่านประกาศตนว่าท่านเป็นพระการมองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เป็นเทวดาเรานี่เอง เมื่อเห็นรายการแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่ประการจ๋าว่างๆเนี่ยแกมาบีบชีวิตฉันให้ตายไปซะทีเถอะฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสําหรับฉันผู้อย่างนั้นถ้าการ่านก็เฉยแล้วเฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าคนเดียว <c oughs> แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านได้พบท่านพระมหากรจายนะนี่ตามกํากลังเพราะว่าชั่นท่านใช้ปัญญาสมาบัตตลอดเวลาเวลาจะทําจิตเข้าสมาธิจิตก็ฆ่าปัญญาสมาบัตตลอดเวลาวันทั้งวันไม่ยอมคลายจากอภิญญาสมาบัตอย่างน้อยที่สุดก็ถอนกําลังจิตมาอยู่แค่อุปจารสมาธิบ้างปฐมมฌานบ้างทุติยฌานบ้าง เวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตลอดเวลาอันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติแปดทรงอภิญญาไว้เวลาจะเดินไปถึงเบินบ,บ่ายก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นโวติธรรมดาของท่านเ <c oughs> มื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งปรุดเข้าถึงสมาบัต 8, แิแปดท่านก็ถอยลงมาถึงฌานสี่ทรงอภิญญาไว้ เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็นท่านบอกว่าท่านพระมหากรเจนาทนสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงจงทําจิตใจให้มั่นคงท่านถามว่าท่านบูเท่านะท่านบูเทาถามว่าท่านจะได้พบเห็นได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ท่านพระมหากระจจะนะตอบว่าพอเดี๋ยวก็จะได้พบท่านถ้ารอสักครู่ก็ได้พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นประสูดาบันของเธออ่าต้องถ้าเธอต้องการความเป็นประสดาบันต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่ง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเปาารเปยบดีโก้ไดสัญญาที่พวกเราเรียนกันแล้ว <c oughs> รู้กันแล้วทั้งหมดสองให้เจริญสุป็นสัญญาให้มากเพื่อตัดรากะสามให้ละอัสมิมานะคือการถือตัวถือตนและตัดและละสกายทิฐิเห็นว่าร่ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายแน่ แล้วก็อาศัยวิปัสนาคือสกายทิฐิและมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ท่านว่าอย่างนี้ <c oughs> ความจริงประโสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมากอ้าวเพราะท่านเขาทำนี้เองดีต่อไปถ้านบันทึกว่าวันที่17เกรกฎาคมสองพันหาร้อยหก ในเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกว่ามาเลิกเอาเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่แสดงว่าเพราะว่างแขกเพราก็ลรอเลยไม่ยอมว่างนั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้คาาจากจิตก็จะไปคาาอะไรก็คนทรงอภิญญาสมาบัติเลลนสมาบัติตลอดวัน ก็ไม่ต้องบอกว่าเลิกอีตอนเลิกด้วยน่ากลัวจะมีคนมาหาเลิกจากเลิกเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ถึงเวลาทำวัดเย็นนอนพักจากการท่องหนังสือมหาปฏิบัติฐานสูตรอ๋อท่องหนองสือมหาปฏิบัติฐานปาถะเป็นบทวลีย่อๆทาหรับพระท่านสวยกันไม่ใช่เต็มที่ มาอ่าสติปัฏฐานปาถะนี่เป็นบาลีย่อๆนะธรรมอารมณ์ขายายในสมณะและน้อมข้าวิปสัสโอ้ธรรมอารมณ์ขายายเข้าในสมถะและน้อมขาาาอ้าวิปสนาญย่าน้าวก็ไม่เลิกอยู่ที่นี้เนี่ยเท่านังเสือเสร็จก็จเลยเข้าเอมหาติปัฏฐานปาถะนั่นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันโดยจับถ้อยคําในนั้นเพราะท่านรู้ภาษาบาลี ท่องไปก็รู้ว่าภาษาไทยเขาแปลไปายังไงเลยจับอารมณ์ในนั้นนะเป็นสมถะภาวนาไปเลยจับแล้วก็น้อมเข้าสู่วิปัสสนาญาณโอ้โหแม่ก็เล่นอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้ละหันจะไปได้ก็มาไรล้ะพรอคุณเอ้ยก็ไม่ได้ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลย ได้พบพระมหาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระอรหันต์ไม่ได้บอกชื่อว้าเสดวย <c oughs> น่าจะกลัวพระงูเหลื่มแล้วเดก็บ,บอกว่าเป็นอาหารหันต์นิพพานเมื่ออายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันอ๋อนี่ท่านพบกันแล้วท่านก็บ,บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระ ในสมัยพระเจ้าอโศกหาราชฉันเป็นพระรหันแล้วก็ฉันนี้พ่านอายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันพระคุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนำให้ทำมิปัสนาว่าจะเห็นผลอ๋อท่านบอกว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเออนี่อาจารย์นี่ย่องมาสอนเป็นพิเศษปกติพระมหากาจัจยนะก็สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้า อาจารย์น่ยองมาสอนตะลัดคิวว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลงในนิวรณ์ก่อนจํำได้ไหมนิวรณ์ห้าประการปลงตัดมาใส้หมดแล้วก็ทำสมาธิแล้วพิจารณาขันห้าตามไตรลักษณน์นญาณไตรักก็รู้แล้วในอนินจจังทุกขังนาตาถ้มันสูง ลงมาเห็นว่าอน,นิจจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดเป็นเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมันแล้วในที่สุดมันก็เป็นนัตตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมันอย่าไปสนใจว่ามันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเรายังพัง ในเมื่อร่างกายของเรายัางพังแล้วจะมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตามเพราะว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราท่านบอกว่าต้องทําอย่างนี้จริงจจังๆนั้นอย่าปล่อยไม่ได้แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจากรูปที่เห็นทางตาเห็นไหม จงอย่ายึดว่ารูปนั่นเป็นเราเป็นของเราที่ไม่เห็นทางตาปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหูปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูกปล่อยรสที่รับทราบทางลิ้นปล่อยสัมผัสที่รับทราบทางกายปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกุศลอย่าเอาเข้ามายุ่งฟังแล้วก็จํานะนี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่าไม่ยากผมก็ย่อไป เ่าว่าท่านก็บอกว่าไอาเป็นอะไรบ่างลอยใจว่าเป็นชิ้นเป็นเชื่อของเดิมมาเพราะอารมณ์ทั้งหมดเนื่องจากรูปอ๋อท่านบอกว่าไอ้ที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกอย่างนี้เชื่อเดิมมาเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญเพื่ออาศัยรูปทางตาใสเสียงทางหัวใสกลิ่นทางจมูกกาสัยรสทางลิ้น อาศัยสัมผัสทางกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกิดขู้ในกามอารมณ์นี่ยต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้นะอาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรียนทำไมอย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากอยากได้รูอสวยๆอยากได้เสียงเพราะๆอยากได้กลิ่นหอมๆอยากได้รสอร่อยๆอยากได้รับการสัมผัสที่เราพอใจอยากได้อารมณ์ที่ที่ทพึงปรารถนา ท่านบอกนี่ใบพวกนี้มันเป็นเจ้าเรือนต้องทำลายไปซีหมดต้องทำให้ได้ได้จะรู้ผลภายในสิบวันจำไว้นะจำไว้ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมรผลเร็วๆแล้วก็ลอยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียจย้อนย้อนก็ซ้ำเ,เปล่าจะรู้ผลในสิบวันดูทำงานดูของท่านดูทีวว่าท,ท่านพูดเท่าจะเอาได้ไหม แต่บ่าธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้ขยันแล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จพักผลได้โอ้โหถ้าให้ความมั่นใจขนาดนี้ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิดฮะขยันตามท่านว่านนี่ถ้าขยันจริงๆเวลาจะทำทรงสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมาทรงตัว แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาเหไในรูปทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความกลิน่นทางจมูกไม่เป็นรสเอาว่ากันสีปาถ่ายไปก็แล้วกันว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่างรูปดีรูปเลวก็ช่างกลิ่นดีกลิ่นเลวก็ช่างรสดีรสเลวก็ช่างสัมผัสดีสัมผัดดสผเลวก็ช่าง อารมณ์ใจทรงไว้ในด้านเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวคือตั้งไว้ในด้านสกรายาทิฐิทำลายอัศมิมานะทิฏฐิตัวเทือตนมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โหอย่างนี้สิบวันได้แน่หรือเวลาสามนาทีอ่ะท่านก็พูดต่อไปว่าวัาวนที่สิบปดกรกัดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเก้านาฬิกา เริ่มทำสมณณธรรมเอาเห็นไหมนี่เวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่เก้านาฬิกานี่แสดงว่าทำวัดเสร็จมาแล้วใช้ข้าวเสร็จทำวัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรมในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากัจจรญนะย่าลืมะท่านใดพัญญาท่านควบคุมอภพิญญาได้โปรดให้สัญญาบอกระยะยาน นีเรื่องข้าพิญญาแล้วผมไม่อธิบายว่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่เจตุทฌานขั้นละเอียดอย่าลืมฌานสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบแต่ย่างละเอียดเราเรียนกันมาแล้วยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์เอาที่จำไม่ดีนะจิตก็เข้าถึงพระนิพพานได้รับโอวาทจ,จากสมเด็จพระาสมาสมุทธเจา พอยึดพันิพาณอารมณ์พร่อสายที่ทรงอภิญญาจิตมันก็พุ่งพลุดเออทิศมาในกายพุ่งพลุดเข้าไปจดจับอยู่ที่พะนิพาณไม่รับโอวาทจากองค์สมเด็จพระวิชิตมันว่าขอจงปล่อยอุป,ปาทานในขันห้าเสียแล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครพยากรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยัน พระองค์ทรงกรุณารูปหลังลูบศีรษะและก็เสด็จไปเพื่อให้อาวาเจก่คนอื่นอ๋อแสดงว่าที่นิพพานมีคนหลายคนที่เข้าไปได้ท่านให้อาว่าเท่านี้ว่าจงปล่อยอ,อปุปาทานในขันห้าเสียจงย,ยึดมันไว้ขึ้นชื่อว่าความสําเร็จมรรคผลใดๆไม่มีใครที่สามารถจะพิยากรณได้แล้วท่านก็เสด็จไปให้อาว่ากับคนอื่น ที่ตอนนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรเขาได้อาศิตสมาธกายนั่งอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรแล้วยังเข้าสู่วิปัสนาญาณแยกขันห้าออกจากจิตโดยเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสสงขานมิญญาณไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรส,สก็ดีสัมผไสก็ดีอะไรก็ตาม มันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับสิ้นในในที่สุดแล้วก็ว่างจากจิตจิตมันก็ว่างจากอารมณ์ที่พอจะในรูปแล้วก็ท่านก็ทนถึงชาติก่อนๆนในอดีตโดยอำนาจปุเพนิวาสานสติยานว่ามันตายแลว้วก็เกิดกเกิดแลว้วก็ตายไม่ให้อะไรมีการทรงตัวพอสมควรแล้วก็ขยับจิตก็มาเข้าจับอิปัสสนาญาณอีก อารมณ์สบายมากเวลานี้บรรดาท่านหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะขอบรรดาท่านหลายฟังปฏิบัติาของท่านพู้เท่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะเราไม่ได้ปัญญาสมาบัติแล้วก็ทําจิตของ,ง,งเราให้เข้าถึงจุดสูงสุดในอะารมณ์ที่สมาธิทีพึงม,มีได้เราใช้อารมณ์วิปัสสนาอย่ยางคืออริยสัจตัสกายทิฏฐิ ถ้าจิตมัญยสั้นก็ทิ้งเข้ามาจับสมถะใหม่ให้ลมทรงตัวจิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้ิปัศนาญาณช่วยอย่างนี้ไม่ใช่ก็ไม่รุมาผลตามหลวงพ่อเท่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่สําหรับเวลานี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอบรนดา่ธนา,นาลายโปรดทรงกําลังใจของท่านให้ทรงไว้ซึ่งความดีตามสมควรจะเวลาที่ท่านมึงจะเห็น